สวัสดีค่ะพ่อเคน
สวัสดีครับพ่อเคียนครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้มาตามพ่อเคนคือเก่าค่ะท่านผู้ชมในงวด
ครับผมต่อวีกต่องวดเนาะครับ
ค่ะในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ครับงวดที่ผ่านมาครับผมพ่อเคียนเพิ่นฝันว่ามีคนเอาปลามาให้หอดเฮือนเนาะครับเนาะคุณพ่อเพิ่นก็ตีมาให้แปดสี่เป็นตัวเลขเจ็ดแปดสี่แต่ว่าเลขมาออกบ้านเลขที่เนาะครับเนาะบ้านเลขที่หนึ่งสองสี่เพราะว่ามีคนเอาปลามาให้หอดเฮือนครับผม
เออ อืม
งวดนี้เป็นจังไดคุณพ่อ
บาดนี้งวดนี้ฝันจั่งซี้แล้วบาดนี้ <laughs> ฝันว่ามีแขกมาหาอีกแล้วบาด
อืมเจ็ดเม็ด
อืม
เออ มาบาดนี้ ผู้ใหญ่นั่นสี่คน แล้วก็เด็กน้อยผู้หนึ่ง
ค่ะ
เออเพิ่นมาถามข่าวข่าวจั่งใดว่าซั่นนั่นนาคือบ่ทันอั่นเฮ็ดทันทำอิหยังว่าซั่น
ค่ะ
เออ โอ้ยมันเฮ็ดบ่ทันได้แหล้วว่ะฝนก็เด้งบ่ฝนก็ได้ว่า
อืม
เออ คือจั่งเขาเจ้าไถกันสนั่นพันพื้นน่ะเพิ่นว่า
อืม
อืม
เอ่อไถนั่นแหล้วล่ะผู้ไถก็ไถผู้บ่ไถก็บ่ได้ไถไถมันลงบ่ได้ฝนเด้งได้เลยว่ะ
ค่ะ
อืมโอ้ยเออมันฟ้าวเฮ็ดให้มันทันเขาเพิ่นได้ว่านะ
ค่ะ
เออแต่ว่า ผู้ใหญ่นั่นอ่าสี่คนสิเป็นลูกเพิ่นบ่ผู้หนึ่งน่ะเด็กน้อย
ค่ะ
มันเป็นห้าคนได
อืม
บ้านรวมกับเด็กน้อยนะ
ค่ะ
เออ นี่ล่ะเฮ็ดซะเพิ่นว่าฟ้าวมันทันอ่าหมู่เพิ่นก็บอก เออเออว่ะบาดเว้าแล้วเพิ่นก็ย่างเมือทางเก่าเพิ่นพู้นล่ะ
ค่ะ
เออ เขาไปตัดไปต้องค้อนวังกะมุกพู้นล่ะ
อ
เออื
ม
แนวแนวเพิ่นเที่ยวทางเก่าเราก็ฝันนี่ได
ค่ะ
เออ
แต่คุณพ่อคิดว่าเป็นเจ้าที่บ่
บ่
คิดว่าเป็นหยังค่อยว่า
คิดว่าจั่งซี้บาดนี้มันเป็นเป็นเจ๊กนี่มันเป็นเจ็ดโลดนะ
เจ๊กนี่เป็นเจ็ด
เออ บาดเด็กน้อยก็ผู้หนึ่งบาดนี้บาดนี้รวมกับผู้ใหญ่เป็นห้าคน
ค่ะ
ก็ก็เลยสิมาตีเลขกันความคิดเจ้าของเดะ
ค่ะ
คิดว่าหนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
เออ
อืม
เออสามตัวเออ
สามตัว อืม
คือห้าหนึ่งเจ็ดจั่งซี้นะ
ค่ะ
เออ เพราะว่าจั่งใดเจ็ดก็เป็นเจ็ดเลย
ค่ะ
เออ
แล้วสองตัวมีบ่
สองตัวแล้วก็ห้าเจ็ดนี่แหละ
ห้าเจ็ด
เออ
ถ้าสองตัวให้ห้าเจ็ด
เออ
อืม แล้วในความฝันนี่ ที่คุณพ่อฝันเกี่ยวว่าเป็นเจ๊กมานี่ เป็นผู้ชายที่อายุหลายบ่หรือว่าอายุกลางคน
เออก็สิกลางคนนี่ล่ะ
ประมาณกลางคนเนาะ
เออก็บ่เฒ่าก็บ่หนุ่ม
แล้ว ที่ว่าฝันเห็นเพิ่นมาอีกแล้ว คุณพ่อคิดว่า เป็นผีหรือว่าเป็นคน
ก็ผีนั่นล่ะเพิ่นเออเพิ่นเพิ่นเอ่อเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็ได้นะ
ผี
อืม สิมาเป็นรูปลักษณ์แนวใดก็ได้เนาะ
อืม
เออเออรูปร่างสิแปลงมาจั่งใดก็ได้นะแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดให้เห็น
แต่มาแต่ว่ามานี่มาเป็นเจ๊ก
เออเป็นเจ๊กบาดนี้
ค่ะเป็น
เป็นผู้ชายเบิดเลยบ่คุณพ่อ
ผู้ชายเบิด
ผู้ชายเบิดเลย
อืม
เออ
ผู้ชายสี่คนกับเด็กน้อยผู้หนึ่ง
เออ
มานำกัน
เออ
อืม
อืม
เด็กน้อยผู้หนึ่ง
เพิ่นเที่ยวทางนี้แม่นบ่คุณพ่อ
เพิ่นเที่ยวทางนี้อือเคยเพิ่นก็เคยคันฝันเกี่ยวกับเพิ่นเพิ่นก็ไปหามาแว่
อื ม
อืมครับ
น่ะคันแต่เที่ยว
อืม ค่ะ
แล้วเพิ่นมาหาอยู่ไสตอนในความฝันนี่คุณพ่อ
ก็นี่นะก็ลงไปก็เถียงกันคือเก่าหั่นติ
อยู่อยู่เถียง อยู่เถียงนาคือเก่า
เออ
อืม
แนวอันนั้นสิลงนาบาดนี้ก็เลยเอาไก่ตัวหนึ่งอ่าบาดนี้ก็ไปบอกตาแหกนะเฮ็ดไป
อืมครับ
ไปบอกเพิ่น
ค่ะ
เออให้ให้มันจบมันงามเด้อตื่นแต่ช่วงเด้อว่า
กลางคืนมาตกแลง
อืม
เออ
มาก็มาฝันเห็นเพิ่น
เออก่อนสิไถนานั่นก็ต้องบอกตาแหกก่อนเด้
ครับ
ค่ะ
เออ
ก่อนสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ ก็
เออ
บอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
บ้านก็เลยมาฝันเกี่ยวกับเพิ่นนี่ล่ะ
อืม
อืม
คิดว่าเป็นเจ้าที่เจ้านาแม่นบ่
แม่นเออ
อืม
แม่นแท้
ค่ะ
เออ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเคนเนาะค่ะ
เออ
ครับ
ในงวดวันที่
อืม
สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ
อืม
ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณพ่อเบิดสุขูสุคนค่ะ
อืม
ตัวเลขคุณพ่อก็ให้มาแล้วเนาะ
เออ
หนึ่งห้าเจ็ด เพิ่นว่าค่ะ
เออเออ
ถ้าสองตัวก็คือห้าเจ็ด เพิ่นว่าค่ะเป็นเลขที่มากเพิ่นว่า
ห้าเจ็ด เออ
งวดที่ผ่านมาเลขคุณพ่อเข้าค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อให้บ้านเลขที่เนาะค่ะ หนึ่งสองสี่ เพิ่นว่าค่ะ เป็นบ้านเลขที่เพิ่นที่เอาปลาขึ้นมาไว้บ้านเนาะค่ะ
อืม
แต่ว่าแอดนี่บ่ได้เขียนลงให้ เพราะว่าได้ถามให้กับท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดชอบก็จับเนาะค่ะ
อืม
แอดว่าผู้ใดชอบก็จัด ผู้ใดบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ก็ได้เว้าสู่ฟัง แต่ว่าหันบ่ได้เขียนให้แคปหน้าจอค่ะ ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้มา ขอให้ปังอีกคือเก่าค่ะ ขอให้เลขของคุณพ่อเข้าอีกคือเก่าเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม เออ
ค่ะ
ให้โชคให้มัน
ค่ะ ให้โชคให้หมานคุณพ่อเพิ่นว่าค่ะ
เออ
บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
มันก็บ่มีครับ เพราะว่าตัวเลขคุณพ่อเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเอาไปพิจารณาเอาถ้ามักถ้าชอบก็ลองไปจับไปลองเบิ่งเนาะคุณพ่อเนาะบ่แน่อาจจะได้รางวัลได้โชคได้ลาภกับคุณพ่อก็ได้ครับ
อา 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 อันน่ะลองลองเบิ่ง
ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณพ่อเคนได้หลายค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณ
คุณพ่อ
อา
ครับ ขอบคุณพ่อเคนครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าความฝันแนวทางดีๆครับผมกับพ่อเคนของเฮาครับผมวันนี้บ่าวต้องพูดก็จะได้มาสรุปตัวเลขของพ่อเคนให้กับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมได้เบิ่งกันเนาะครับว่าตัวเลขพ่อเคนเพิ่นให้มาตัวใดครับผมคลิปนี้งวดที่ผ่านมาครับผมงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพ่อเคนฝันว่ามีคนเอาปลามาให้ฮอดเฮือนครับผมออกบ้านเลขที่ครับผมหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสี่เนาะครับเนาะออกบ้านเลขที่จังๆฝันว่ามีคนเอาปลามาให้ฮอดเฮือนครับผมงวดนี้ฝันเห็นผีเจ๊กครับผมผีเจ๊ก มาหามาบอกให้ไปไถนาเพิ่นว่าครับ เป็นหยังคือเฮ็ดช้ากว่าหมู่แท้เพิ่นว่า ผีเจ๊กนี่เพิ่นก็ว่าเป็นเจ้าที่เนาะครับเนาะเจ้าที่นาเนาะครับเนาะคุณพ่อเคนว่า เพราะว่าเพิ่นมาหามาบอกให้ไปไถนาเพิ่นว่าครับ คุณพ่อเคนเพิ่นก็ตีเป็นตัวเลขมาให้ครับผม หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเนาะครับเนาะตีจากความฝันครับผมหนึ่งเป็นเด็กน้อยเพราะว่าผีเจ๊กมาหาคนกับเด็กน้อยผู้หนึ่งเพิ่นว่าครับ เจ็ดนี่มาจากเจ๊กเพิ่นว่า เจ๊กตีเป็นเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดตัดเหรียญนำเด้อเพิ่นว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าห้าเจ็ดเนาะครับเนาะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของพ่อเคนในคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเนาะครับ ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนครับหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ